Has destroyed a tower, an ally has been defeated. You have defeated a sword. You've traveled for so long. You have defeated an enemy. <laughs> <laughs> สวับีสดีตอนรับข้าวสูชออ่ช่องเอกลุมเกมมิ่งนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเอคตาแล้วนะครับครับชนครับพี่สกัดเลย <c oughs> อะไรอ่ะ <laughs> สกัดไม่เอาสุดจัดเลย <laughs> โอเคปล่อยพันบาาไปก่อนนะถือว่าไปเล่นดีดี <c oughs> โอเคไหวเชียวยังไม่ต้องกลับบ้านนะมีฮิวอยู่แล้วผมเอาลูดเดิลเลส16มานะทุกคนเลือกเต็มนะปีสกการ์ดหรเลดเกมไม่แน่นะเรวต้องดูเลดเกมวิถีว่าสู้พี่เข้าไหวไหมนะทุกคนปีสักการ์ดนี่สักการ์ด

My PPP, where? Where I go, Carnage your life is my life. Wild demons, the enemy has but been defeated. The way? Huh? That, that, that. No shot. Turn. Chill. Chill.

What's a home? I never had one. Vile demon blood. <laughs> An enemy has been defeated. Double kill. of Friend Allen. An ally has been defeated. Your team has destroyed oh, a tower Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. You have defeated a Sword. Double What <laughs> big? โอ้โหโดนว่ามาแล้วพิากาศ <c oughs> เฮ้ยเี้ยนเขี้ยนเขี้ยนอ้าวขอาวบอยบ้าผมผมข่าบ้ฟคืน drop on demon blood Where I go, carnage follows Just say the word and I'll be there so you have a yeah, demonic power Enemy onslaught Enemy double kill Legendary. You've traveled for so long. Oh, and... <laughs> you have defeated an enemy. Your tower has been destroyed. <laughs> you have defeated an enemy! <laughs> Double can! So yo! ตา,ย,ตา,แตายแล้วมันเอ็ต้านลโหลอเอ็กซ์ตราเลยเลดูเขาไม่อยู่แล้วเพื่อนโอ้ิีรัวจัด สระกาศดีอ่ะช่วยด้วยอยแมันมาเยอะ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 ผมสลับบอลก็ได้รอผมสลับบอลให้รางมาตรงนี้แหละ ครับนะผมมีชอ,อกเอาไม่อามละโอ้โหเดม, <c oughs> มา พี่เริ่มมาแล้วนะเพื่อนไอการสามนี่ฮะเป็นมาเดีนีบเจ็ดวิว่าเจ็ดวิว่าสกัดอยู่เราล้างสี่ตัวเคย์เราล้างหมดเลยยังนี้หวานนะยังนี้หวานนะ Just say the word, and I'll be there. I'm has been defeated i well, An ally has been defeated. Ultimate so long. When will it end? อปวดไปเฮ้ยเฮ้ยไอไอตัวเลนมาเอาผมแน่อุ้ยคนแรง Tower has been destroyed. Uh -huh. has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill. Uh -huh. Enemy blood Um Link This will uh hurt! From now on, your life is my life. You have defeated uh -huh. an Lieutenant. enemy.

สกัดเออจบละจบลวจบลวเอกตาครับนี <S <S <an> <P isten. S 1> ่คือเอกตาครับผมว้าว เฮ้ยเอบีพีว่าแน่นอนนะเ้าตื่นใหคิวยับเลยสกอร์รวม27ต่อ25นะสกอร์เรา15-2นะก็ไม่แย่เลยทุกคนเดี๋ยวมาดูดาเมจกันนิดนึงนะดาเมจ32เปอร์เลยนะแล้วก็ทีมไฟส์44เปอร์รับดาเมจ26เปอร์นะทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเอกตาของผมนทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้า Yeah. Mm -hmm.